โอ้โห ฮอยคนเหยียบแบนแต่แต่ เห็ดข่าดอกอ่อนๆ จ้ะ เขาเจ้าเขี่ยเห็ดข่าทิ้ง เขาเจ้าบ่เอาเห็ดข่าพี่น้อง เขาเจ้าบ่เอา ข้อยเอา พุ้นน่ะ ดอกมันน่ะงามแท้ ต้มหลายๆ น้ำมันก็เซาคืนพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกงามซะล่ะ โอ้ เห็ดนาแลดอกบักใหญ่ โอ้ ยังงามเลยพี่น้อง เอา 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 ว่ามันสิบ่ได้แกง ดีอยู่ในป่า อุ้ย โอ้ย พังซะเนาะ เอ้า นั่นว่าอีหลีว่าสิพังก็พังอีหลี โอ้ย มือหนัก เห็ดหน้าขาวพี่น้อง พี่จ้า พี่จ้า อุ้ย โอ้ย พังไปแล้ว พังไปแล้ว สงสัยข้อยเหยียบคือว่า เขาเจ้าเขี่ยเห็ดข่าทิ้งพี่น้อง <laughs> บ่ได้หาเขี่ยยากเลย ถ้าเก็บเอา ดอกนี้ใส่ได้บ่เนี่ย โอ้ ได้อยู่ แข็งขี้ดี แข็งขี้ดี เสียงเขาเจ้าเอิ้นกัน พู้นเขาเจ้าข้ามฝั่งน้ำตกไปพู้น อีกภูหนึ่งพี่น้อง อีกเขาหนึ่ง แต่ว่าข้อยบ่กล้าข้ามไป <laughs> บ่เคยข้ามไปจักเทื่อหั้นนะ ให้เขาเจ้าข้ามไปซะ ข้อยสิหานำเลาะหมู่นี้ดอก พอได้แกงอยู่ดอกหวา เอ้ นั่น เห็นบ่ ค่อยๆ หาไป มันก็สิได้อยู่ตั๊ว <laughs> หญ้าของมือก็เลยเอาออกพี่น้อง อันนี้เห็ดหน้าขาวจ้ะ เห็ดอันนี้เขาเจ้าบ่เคยกิน เขาเจ้าก็เขี่ยถิ่มอยู่นี่ นี่ ก็นำเก็บเอาขี้เก่าเขาเจ้า เห็ดหน้าขาวจ้ะ หน้าขาว พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็ดตะไคร้คือบ่มีหมู่เนาะนี่เนาะ ได้ดอกเดียวโคโล เอ้า ดอกหนึ่ง เอ้า ใส่ล่ะ โอ้ยเนาะ เห็ดหาดพี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าคือบ่เอา เขาเจ้าว่ามันนี่บ่เหรอ เอาไปเป็นไอ้นี่เด้อพี่น้อง เก็บไปเป็นไอ้ ไปถิ่มใส่ในสวนไว้ เอาไปเป็นหัวเชื้อเห็ดถ่านจ้ะ ก็สิเอาไปถิ่ม ซุมมันใดเฒ่าๆ ข้อยก็เลือกถิ่มไว้ในสวน ป๊าด พี่น้อง โอ้ย เนี่ย เฒ่าแล้ว สิเอาไปเป็นหัวเชื้อ อันนี้ดอกน้อย เจ้าย่างไปข้อยย่างมา คนก็หลายคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดมันออกหลายแฮง ข้อยก็นึกว่าเพิ่นสิเซาออกแล้ว ย่างไปย่างมาก็เห็นคือเก่า โอ้ เห็ดกายาง <laughs> มาถิ่มไว้กลางป่ามาแต่ไสนะ เอาเนี่ย โอ้ย ว่าสิท้วงเห็ดกายาง มาเห็นเห็ดอีหลี เนี่ย <laughs> ดอกน้อยๆ <laughs> สงสัยขาด ถิ่มเลย เอ้า มีฮอดเขียดบัดนี้ เต้นออกไปพุ้น โอ้ ผู้ใดคือโหดร้ายแท้ เหยียบนางจนเป จนหักเคิ่ง โอ้ยเนาะ โอ้ย เบิ่งเขาเจ้าเคลียร์ เคลียร์เห็ดข่าถิ่มพี่น้อง เขาเจ้าบ่เอา เนี่ย ค่อยเอาไปต้มจักสองสามน้ำมันก็จืดพี่น้อง นี่ ฝนรินบัดนี้ อ้าว กำลังหาเก็บเห็ดม่วนๆ ฝนก็รินบาดนี้ เอาเข้าไป เกือบมันกะต่าเห็ดก็กลิ้งลงหม้อบางหัน <laughs> เห็ดถ่านจ้านี่ มันค่อย เกือบแม่นได้ไล่คุบกะต่าเห็ดยังวะ ฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้ฝนตก มื้อนี้น้ำตกก็บ่มีน้ำ คือจั่งใด น้ำตกแนมเห็นอยู่ไวๆ อยู่ต่ำๆ พี่น้อง คือบ่ได้ยินเสียงน้ำไหลได้จั่งใด เห็ดข่าจ้ะ ข่า ฝนแฮงตกก็แฮงเห็นพี่น้องเอ้ย ฝนแฮงตกก็แฮงเห็นจ้ะ มาแล้ว แฮงขึ้น แฮงขึ้นบาดนี้ เห็ดก็แฮงดอกใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นบาดนี้ เอาเข้าไป เอ้า หมุนแล้ว โอ้ย เห็นแวบๆ นั่น เห็นแวบๆ นั่น แม่นอีหลี ป๊าด โอ้ยพี่น้อง เห็นดอกบักใหญ่ ป๊าด สองดอกพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ สองดอกค่ะ สองดอก สวยงามมาก อุ้ย เนี่ย ว้าวโธ่ มีผู้ใดเห็นเพิ่นบ่นี่ ถ้ามีเจ้าคือสิบ่เห็นหรอกว่าติ เอ้า ฝนยังตกยังเห็นเห็ดตะไคร้พี่น้อง โอ้ย สวย สวยจังเลย อู้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง หมู่ก็บ่มี หมู่เขาเจ้าเอาหนีเบิดแล้ว เอ้า ฝนยังตกก็ยังเห็นเห็ดบาดนี้ เอ้า ไอ้เนาะ ข้างซอกหินนี่พี่น้อง นี่ดอกใหญ่หนึ่ง โอ้ โถ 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 อีพ่ออีแม่ โอ้ ดึงได้บ่เนาะ เห็นอีกแล้ว ใกล้สิเต็มตาแล้ว เอา เอา บัดนี้เอาจั่งใดล่ะเนาะ ข่อยเนาะ เอาจั่งใดล่ะเนาะ อุ้ย เว้ย ตาย ซูนกล้อง ซูนกล้อง ฝนตกค่ำเมือแล้วจ้าพี่น้อง หมานเติบอยู่ เกือบเต็มกะต่าเอาโลด อุ้ย โพด แฮงฝนตกแฮงหลายจ้า ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ ฝนห้ำ